ขอบฟ้ายังคงไกล ให้ฉันบินตาม และยังดูเหมือนมีหวัง จะพบในสิ่งที่ตั้งใจ
ตั้งแต่แต่งงานกับอาเตี่ยเลือนะ ว่าเองอ่ะก็ต้องย้ายเขาไปอยู่บ้างเตี่ยเลือเลยโอ้ รับใช้พี่น้องอ่ะไม่รู้กี่คงต่อกี่คงว่างๆอ่ะ ว่าทำแต่งงานทำแต่งงานต้องนั่งเตี่ยเลือ ยังอยากจงอยู่ ว่าทำทุกอย่างเลยในบ้างนะ จำเลยว่าซักผ้านะสองสามตะกา ซักมือเลยนะโอ้เหนื่อยอ่ะ อาหารไม่ต้องพูดถึงอ่ะว่าทำทั้งวันตั้งกะเช้านะอ่างเช้ากลางวันเจงบางทีจะกลางคืนอีกโอ้ เหนื่อยมากๆเลย โชคดีนะ อาม่าว่าสองว่ามากล่องอ่ะว่าก็เลยทำหลายทุกอย่างว่าทำของแขวของแขวว่าทำจงชิงอ่ะ แล้วอ้วนนะสองเรือ เมืองที่อาม่าของว่าสองว่ามา เรื่องก็เหมือนกันอ่ะอีกหน่อยโตขึ้นก็แต่งงานมีลูกสาว เรื่องก็ต้องสองลูกสาวเรือเหมือนกับที่ว่าสองเรืออยู่อ่ะ เข้าใจไหม
ค่ะ
เออ
อ้าวขอขึ้นรถเลย เอ้ย แม่เสียดายว่าเทียนนี้ไม่ได้ไปด้วยนะเฮ้ยไรคือด่ะไปรีบๆไปเลย เออ นี่ป้าจะไปตีกอล์ฟนะค่ำๆกลับมานะแล้วอยู่กันสองคนเนี่ยนะอย่าให้มีปัญหานะเที่ยวให้สนุกเข้าใจไหมจ๊ะ อะไรเหรอ แตะโป้งเอาเป็นรูดการ์ดเอาเข้าใจเปล่า
ทุกทีเลย
อยู่กันสองคนอย่ามีปัญหานะ
เข้าใจแล้วเปล่า
อ้าวอย่าลืมนะอยู่กันสองคนอย่ามีปัญหานะเลย อยู่กันสองคนอย่ามีปัญหาเข้าใจเปล่า ฮะอ้ว
ไป อยากจะไปไหนคะ
ฮะ
จะไปไหนคะอยากไปไหน เราจะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย จะไปไหน จะไปดี โอ้ย อ้าว
ข้าวฟ่างครับคือ คุณเหลียงกับคุณชาญไปแล้วเหรอครับ
แต่พี่เทียนบอกว่าไม่สบายไม่ใช่เหรอคะ
<coughs> ก็รู้สึกดีขึ้นแล้วครับก็เลยรีบตรงมาที่นี่เผื่อจะไปตีกอล์ฟกับเขาที่หัวหินทัน
เข้าไปกันหมดแล้วค่ะ
อ๋อ แย่จังเลยนะครับ เอ่อ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยววันนี้พี่พาเหลียงหลงเจียวเขาไปเที่ยวเองดีกว่านะ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับข้าวฟ่างกลับบ้านได้เลยนะ
ดีค่ะดีดีดี
โอเคจ้างั้นพี่ไปก่อนนะ ไหลไหล
บ๊ายบาย
ไหลไหล ไปก่อนนะข้าวฟ่าง
ก็ฉันอยากจะรู้นี่ว่าพวกเขากำลังจะไปไหนอะ ทำไมพี่เทียนต้องแกล้งทำเป็นป่วย ถึงไม่ยอมไปหัวหิน
นี่ข้าวฟ่างแล้วเธอก็นั่งรถตามเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยนะ
พี่ ตามรถคันนั้นไปเลยนะเนี่ย เขาฟังกำลังเลี้ยวเข้าในถนนวงสวัสดิ์แล้วแหละ แต่ฉันว่านะสองคนนี้มีพิรุธอะต้องนัดกันแน่ๆเลย
เที่ยวผู้หญิง เฮ้ยนี่ข้าวฟ่างฉันว่าพี่เทียนจะต้องพาเหลียงหลงเจียวไปเที่ยวผู้หญิงแน่ๆเลย
ก็วันแสกๆเนี่ยนะ
อาบอบนวด
อาบอบนวดเหรอ แต่ฉันว่านะสองคนนี้มีพิรุธ ต้องนัดกันแน่ๆเลยอะ อุ้ยเขาเลี้ยวไปแล้ว พี่ชะลอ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 เดี๋ยวเลยไปก่อนเลยไปก่อน จอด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  จอดตรงนี้แหละ เฮ้ย My house
ที่ไหนนะ
ซาวน่าเกย์
เฮ้ย
สองคนนี้เป็นเกย์ เหลียวหลงเจียวโอ้ตายแล้วหมดกัน
กางเกง แล้วก็เสื้อ อ้าว เสื้อหายไปตัวหนึ่งนี่
ก็อาม่าส่งเสื้อมาให้หนู8ตัว หนูก็นับดูกับมือแล้วนะคะ แล้วก็ส่งคืนให้อาม่า8ตัวเนี่ยแหละค่ะ
สีแรงอ่ะสีแรงอ่ะสีแรงแข็งเจ้าเจ้าอย่างเงี้ยสีแรงไม่มีไม่หายอะไรยังไงอ่ะ
ไม่เห็นมีเลยนะคะ ไม่ทราบว่าอาม่าส่งมาให้หนูซักหรือเปล่าล่ะคะ
ฮะแน่ใจนะ ว่าไม่เลยขโมยไปอ่ะ หรือให้ใครมาทำงานให้อ่ะส่งเสื้อผ้าคือก็ไม่ครบไม่ครบสีแรงหายสีแรงหายอ่ะ
ค่ะ
มาใจเย็นสิ เดี๋ยวอัวค้นดูที่บ้านให้ก็ได้นะอาจจะอยู่ที่นี่ก็ได้
ฮะ
แล้วเดี๋ยวพี่อาจจะไปค้นดูที่ร้านให้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
อันนี้นะพี่
นับดูก่อนไหมคะจะมีเสื้อนะคะ เสื้อ5ตัวนะคะ กางเกง3ตัว เดี๋ยวนับดูก่อนไหมคะ
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
โอ้ ลื่นนะ ลื่นมันโง่อะแล้วลึกอะให้คงโง่ไม่จังไอ้คงโง่มาเลิกจังเลิกจังคงนี่ไม่เอาแล้วนะเลิกจัง
มาก็แถวเนี้ยไม่มีใครแล้วก็มีอยู่เจ้าเดียวเนี่ยแหละ
อ่ะก็ลื่นสิลื่นไงลื่นซักไม่ไหลเหรอซักผลิตผ้าไม่เป็นเหรอทำไมทำเองไม่ไหลอ่ะฮ่อ
แจ้นพี่ขอโทษนะ อย่าไปถือสามาเขาเลยนะ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ยโอ้ยหนวกหัวหนวกหัวไอ้เหล่าเกี้ยไม่เอาแล้วฝุ่นเต็มไปหมดพอพอพอไอ้พอแล้วพอ
อุ้ย
ไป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 กลับไปเลย เอาเร็วๆสิ เออจะเช้าอยู่ไรอ่ะ
ยังไม่เสร็จแล้วนะครับคุณแจ้นคุยกับเขารู้เรื่องเมื่อไหร่แล้วเรียกพวกผมอีกทีนะครับ
ครับพี่ยิ้ม
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝุ่นเต็มบ้านไปหมวกก็ทำอะไรมาเลยเรื่องเลย
โอ้ นี้ไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จนะครับพี่ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เฮียยิ้มรอด้วยเฮียยิ้ม รอด้วย ขอโทษนะครับเฮียทำให้เสียเวลาหมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรครับคุณแจ้นงานการก็อย่างนี้แหละครับ ตกลงงวดนี้ผมเปียร์ก่อนแล้วกันนะถ้าคุณแจ้นไม่เปียร์ก็
เฮียเปียก่อนแล้วกัน
ผมขอตัวกลับเลยแล้วกันนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นอบน้อมเลย แม่
ฉันเอง มานี่เลย มานี่เลย
ไปไหน
ไปหาหมอ
ไม่ไป
ไปเร็วๆมานี่เร็ว
ไม่ได้เป็นอะไรอะ ไม่ได้เป็นอะไรอะ
ไป
เหรอ หรือแน่ใจนะ ว่าเป็นอหมอสมพงษ์อ่ะ โอ้แล้วอีแจ๊ไปอยู่โรงพยาบาลนั่งตั้งเมื่อไหร่อ่ะ หรือเขาไปรักษากับอีเลยเหรอ แล้วอีทำอะไรถึงอ้วมั่งอ่ะฮะ อ๋อเหรอ อ๋อ สงสัยอีหมดแต่รักษานะ อ๋อแล้วโรงพยาบาลอ่ะชื่อโรงพยาบาลอะไร ฮะ ฮะ บีแคร์ บีแคร์ ฮ่าฮ่าขอบใจนะ บีแคร์ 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 บี โอ้ยโอ้ย
ม้า ม้าเป็นไรอ่ะ
โอ้ย ปวดเข่าอ่ะอยู่ๆก็ปวด
อยู่ๆก็เจ็บจี๊ดขึ้นมาเลยใช่ไหม
เจ็บมากเลยอ่ะโอ้ยไม่ไล่สิจับไม่ไล่เจ็บมากอ่ะจะขยับลงเลิงยังไม่ไล่เลยอ่ะ
ไหนดูสิ โอ๊ย งั้นม้าไปแต่งตัวนะเดี๋ยวอ้วจะพาม้าไปคลินิกหน้าปากซอยนะ
ไม่เอาสิคลินิกอะไรไม่รู้อ่ะสัวๆแล้วว่าถูกตัดขาไปจะว่ายังไงอ่ะ
แต่หมอเขาดังมากเลยนะม้า
หอมแมวแมวอ่ะโอ้ยว่าจะไปโรงพยาบาล
เอางั้น
โอ้ย
เดี๋ยวอ้วจะพาม้าไปโรงพยาบาลประจำแล้วกันนะไปหาหมอประจำ
เจ็บเจ็บเจ็บ ไม่เอาสิโรงพยาบาลนั่นก็ไกลไกลไกลอ่ะว่าจะไปนั่งอยู่ยังไงอ่ะนี่นั่งเฉยๆยังปวดจะแย่ลกแรงโอ้ไกลโอ้ปวดไม่ไหวโอ้ยจะตายไหมเนี่ย
งั้นม้าจะให้อ้วพาไปโรงพยาบาลไหนอ่ะ
บีแค่
ม้าโรงพยาบาลนั้นไกลมากเลยนะแล้วตอนนี้รถติดอ่ะม้าจะทนไหวเหรอ
โอ้ เขาบอกว่าหมอกันลุกที่นั่งอ่ะรักษาเก่งสิถ้าไม่อยากให้อ้วนตายนะต้องพาอ้วนไปโรงพยาบาลบีแคร์สิ โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ก็ได้ม้า ก็ได้
อ่ะไปแต่งตัวก่อน เอ้า บอกว่าไกลไกลไกลแล้วทำไมไม่รีบลุกไปแต่งตัวล่ะโอ้ ปวดมากแล้วนะ
ค่ะ